เข้าสู่การเปิด SD 1 แถวนะครับผม นี่ก็จะเป็นชุดแรกของ Sword and Shield นะฮะ เลย1แถวอย่างนี้เลย นะครับผม เราเริ่มจากหัวเลยนะครับ เผื่อมันมี pattern เหมือนเดิมนะครับ
Travel across the land, searching far and wide. It's Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch 'em all, you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh,
วีธาตุดินนะ
in a world we must defend.
ไม่มีอะไรเท่าไหร่ โอ้พลังงานใหม่สวยอยู่นะ โอ้ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้มีวีแม็กนะ เฉยๆ ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น เดี๋ยวนอน แล้วก็มาถึง โซนของ support นะครับ มี งานวิจัย สวิชนะผม art ใหม่ ควิกบอล เบ็ด โปเกบอล นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขยับอันนี้ไปเลย โอ้ควิกบอล2ลูก ว้าว เฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย มีแมรี่ด้วยเหรอเย็ดแค่ โอ้โห สุดยอดครับ พร้อม support ที่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ มีค้อน มีได้2 สวิตช์2 มีสับพลัง เฮ้ย ควิกบอล3ลูก เฮ้ย research อีก โอ้โห โห start up ได้ดีมากครับผม โอ้คุ้มเลยนะเนี่ย แมรี่2เลยเหรอ โอ้โห นี่2 SD นี่เล่นได้เลยครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรละ ก็จะประมาณนี้ไปก่อนสำหรับ SD แรก เดี๋ยวผม เอาไปตั้งไว้ไกลๆเลย แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาดูกันนะครับว่า ของภาค V เนี่ยเราได้อะไรกันมาบ้างนะฮะ โอ้เป็นตัวนี้นะ กอริลันดาวีเฮ้ยได้นี่ด้วยเหรอมีปะมีปะ มีปะโอ้ไม่มี ถ้ามีร่างพัฒนาของตัวนี้นี่ แจ่มเลยเอ้ยมีด้วยมีหนึ่งตัวโอ้โหเฮ้ยอันนี้โอเคอันนี้โอเคมันต้องหาอยู่ละ เฮ้ยโอเคว่ะ เดี๋ยวเอานี้ไว้ข้างหน้าก่อน มาดูในโซน support บ้างว่ามัน pattern จะเหมือนเดิมไหม โยนลงถังเลยด้วย support ยารักษาทุกอาการเฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเลย ไม่ได้อ่านหรือเปล่าไม่แน่ใจ เบอร์บอลแมรี่ไปที่หนึ่ง บอสออเดอร์ ควิกบอลมาละ อันรีเสิร์ช แมรี่ไปที่สองนะครับแมรี่เป็น2ใบ รีเสิร์ช2ใบ โอ้แต่รอบนี้ควิกบอลใบเดียวนะครับ มีรีเสิร์ช2แมรี่2นะผมควิกบอล1นะครับสำหรับรอบนี้เหมือนจะเป็นซูเปอร์บอล2ใบแทนนะฮะซึ่ง ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร นะฮะเพราะควิกบอลก็ดีมาแล้วนะครับ
Pokemon, gotta catch 'em all, you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all, so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon, gotta catch 'em all. Pokemon, gotta catch 'em all.
โอ้โห เหมือนเดิมแน่เลย เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมแน่เลย เฮ้ย ขอดูของในบล็อกหน่อยดิ เหมือนเดิมเปล่า ถ้าเหมือนเดิมนี่เทพเลยนะ แต่เปิดมาเหมือนจะไม่ใช่เหมือนเดิมนะ ขอ นี่ไอเทมนี่ผมขออนุญาตแยกแค่อันดีๆนะ ซุปเปอร์บอล แมรี่ ซาคากิ รีเสิร์ช ควิกบอล โอ้โห ไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะ อันเดิมดีกว่า โห แล้วอันนี้เหมือนเน่าเลยอ่ะ โอ้โห นี่เหมือนเน่าเลย ไม่ค่อยดีเลยอันนี้
Pokemon, gotta catch 'em all, you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all, hearts are true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon.
โอ้จริงถามจริง ถามจริง โอ้โหสามตัวมาแบบแอโรแดกทิลเลย โอ้โห อย่างเกลือเลยครับ โอ้โห แยก support กันก่อน แยก support กับ item ออกมาก่อน โอ้โห แมรี่ซาคากิ อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย Quick Ball ใบดีๆแยกออก Research แมรี่ โอ้โห โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ได้ก้อนหินมาสองสามก้อน โอ้โห ยอมครับ สำหรับอันนี้จะมี แมรี่ แมรี่เอ็นเดียวเหรอ อ๋อ แมรี่2 ซาคากิ1นะครับ Research 2แล้วก็ Quick Ball 1นั่นเอง โอ้โห ยังไม่เห็นอันไหนดี
Catch 'em all.
เฮ้ยสายฟ้าป่ะ สายฟ้าป่ะอันนี้ไม่เคยได้ สายฟ้าป่ะ พิจูไรชูโจติก เฮ้ยโคโค่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคนี่โอเคนี่ชิโอ้โหได้ตัวนี้ด้วยมาเล่นกับท่าน้ำ โอ้โหโอเคมากนี่เซตเดิมเลย นะครับแล้วก็ เอาไว้ข้างหน้าแล้วก็แยก support นะครับ แยกทิ้งอันนี้ก่อน แยก support แยก support item นี่คือบอลตั้งแต่เนิ่นๆนี้มาดีว่ะ แล้วก็ซาคากินะครับ เดี๋ยวมาด้วย นี่คุณไปอยู่นู้นเลย อยากแยกแต่อันดีๆ อันไหนไม่ดีผม support ที่เฉยๆผมจะไว้ตรงนี้นะฮะ แมรี่2ซาคากิ2ว่ะ อ้าวเรา Quick Ball มาเนิ่นๆแล้วมาอันเดียวด้วยโอ้โหจบ เฮ้ย เนี่ยครับบล็อกนี้ก็แมรี่2ซาคากิ2รีเสิร์ช1แล้วก็ Quick Ball 1ครับผม
Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all, so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon.
เปิดมาเป็นจิต เฮ้ยเฮ้ยโอเคเฮ้ย2ตัวเลยเหรอ เป็นตัวที่อยากได้แล้วนะฮะสามัญ แต่ธาตุมืดมันจะ โอ้คามาเนโร่นะผม โอเคใบนี้ดีเหมือนกันนะครับมีเด็กของมันนะฮะมันดีกว่าไอ้ก้อนหินนั่นนะผมโอ้โหสรรสร้างมันยากมากเลยนะโอเคแล้วก็เช่นเคยนะครับนี่ support ไม่ใช้ support ใช้ผมจะแยกไปตรงนี้นะ แล้วก็ item ผมแยกไว้อย่างนี้เลยกัน support ไม่ใช้ ไม่ใช้ใช้ใช้ ไม่ใช้ เฮ้ยเดี๋ยว Quick Ball นะ เฮ้ยอันนี้ไม่มี Quick Ball โหนี่ยังกาก ใช่ไหมน่ะ เฮ้ยไม่มี Quick Ball หรอ จริงจังโอ้โหอันนี้หนักเลย ไม่มีเอ้ยโอ้โหตกใจตกใจ ตกใจตกใจ ไม่มี Quick Ball นี่ เศร้าเลยนะ เราแทบจะเพื่อสิ่งนี้ เท่านั้น เฮ้ยเหล็กช้างปะ ช้างไหม ถ้าเป็นเหล็ก เรามีซาเชียนไม่น่าออกในนี้น่าจะเป็นช้าง โอ้โห คาบีกอน ไม่เป็นไรขอแค่ไม่ซ้ำนะฮะตอนนี้ ทำเหมือนเดิมนะครับแยกไปใช้ไม่ใช้ ใช้อยู่ใช้นะครับ ไม่ใช้อยู่ไม่ใช้ โอ้มีแมรี่3ใบนะมองนี้ รีเสิร์ชนี่น้อยเลย ควิกบอลแล้วก็หมดละ ไม่ใช้ก็จะมีควิกบอล1รีเสิร์ช1นะครับแมรี่3ใบแล้วก็ ซาคากิ1ใบ
That no one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch 'em all, you and me.
ลูดฟึบฟับ
I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend.
โอ้ คาบิกอนใช่ไหม
What we must defend.
โอ้คาบิกอน2ใบ จบโอ้โห โอเคเรามาลุ้นข้างหลังเหมือนเดิมเฮ้ยควิกบอลเนิ่นอีกแล้วคุณนะเนี่ยควิกบอลมาก่อนเนี่ย รีเสิร์ช ไม่ใช้ไม่ใช้ แม รี่ซาคากิ รอบนี้มาเป็นแพ็คคู่ควิกบอลอีกสัก ไม่มีอะไรละ โอ้โห ดันซ้ำนะฮะอันสุดท้ายถ้าดราก้อนเพาก็คือคุ้มอ่ะถ้าไม่คุ้มถ้าไม่ได้ก็คือ ขอไม่ซ้ำก็พอแล้วอ่ะ นี่นะครับ อย่างละ2เลยเฮ้ยบล็อกนี้ก็โอเคนะชอบ
Pokemon, gotta catch 'em all, you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend.
ปึ๊บเฮ้ยไอ้นั่นแน่เลยนายเทลเอ้ยเอา เฮ้ย <laughs> มันหลอกกันนะมันเอาโลคอนขึ้นข้างหน้าแล้วเอาเป็นกระต่ายนะครับ เอสเบิร์น โอเค มีปลาดุกด้วย อันนี้ก็พอเล่นได้ โอเค อันนี้ก็ เฉยๆนะครับกลายเป็นว่าหนึ่งแถวนี้เฉยๆนะฮะ ไม่มีใบที่เราอยากได้นะผมแต่ว่า เรา เน้นหลังกล่องนะครับ ว่าผมนี่แทบจะเล่นเหมือนเดิมเลยนะจาก ชุดที่แล้วน่าจะเล่นเป็นมิคารุเกะเหมือนเดิม แมรี่ เฮ้ยนี่มีควิกบอล2ใบโอ้โหโอเคโอเค ควิกบอล2ใบแมรี่นะเหมือนจะไม่มีซาคากินะครับตะกี้ถ้าดูไม่ผิด ถ้าไม่ได้พลาดอะไรชุดนี้ไม่มีซาคากิแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะซาคากินี่บอกเลยว่า อ๋อมีบางอันไม่แยกออกมา พอซาคากินี่บอกเลยว่า มันไม่ใส่เยอะเหมือนกูสมานะครับผมเพราะว่าสลับได้ไม่เหมือนกับจิราชินะครับตามนั้นเลย ตามนี้นะครับผมไปใช้โอ้ควิกบอล2ใบโอเคนะครับผมเดี๋ยวมา นี่นะครับผมทั้งหมดที่เราเปิดในวันนี้ สุดเกลือนะครับผม อิชิเฮนจิเฮนจินนะครับ3ตัวนะฮะยังดีมันอาจจะเล่นได้นะมีร่าง มีว่างมีแม็กใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด แต่แบบเกลือผมอยากได้แบบหลายๆหน้าใส่แฟ้มสวยๆนะครับใส่แบบสายของ SD สวยๆนะครับ แล้วก็ส่วนข้างหลังก็ถือว่าน่าพึงพอใจนะครับไม่มีอันไหนที่มันบั๊กจนเกินไป นะครับผม แล้วก็มีที่ผมรู้สึกว่าชอบเนี่ยมีแค่3อันนะครับผมอันนี้ที่ชอบที่เหลือผมเฉยๆหมดเลย นะฮะอันนี้ก็อาจจะพอไปทำอะไรได้แต่เอสเบอร์นี่ผม เฉยๆอะ ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะครับผม แต่โดยรวมแล้วเราเน้นของข้างหลังนะครับผมซึ่งก็โอเคอยู่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับถ่าย SD 1แถวนะผมเดี๋ยวไปเจอกันในเปิด Booster AB กันนั่นเองนะครับกับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันหน้าครับสวัสดีครับผม